โควิดรอบสองจะทำอะไรพี่โตได้ ยอดขายรถยนต์เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ของบางค่าย เรียกได้ว่าสถานการณ์กลับมาใกล้เคียงก่อนเกิดเหตุการณ์โควิด สิบเก้า เสียด้วยซ้ำ และที่สำคัญมีบางเจ้ากลับมาผงาดอย่างเต็มตัวแล้วนั่นก็คือค่ายโตโยต้า เท่าที่ดูยอดขายจากแหล่งข่าวที่ส่งกันมาให้ทาง Kitsguy รับชมนะฮะ ปรากฏว่ายอดขายประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ แต่ละรุ่นนั้นมียอดขายขึ้นกลับมาใกล้เคียงกับปกติมากๆเลย เริ่มจาก Toyota Fortuner สองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก คัน Toyota Corolla Cross สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คัน Toyota Majesty สี่ร้อยสิบสี่ คัน Toyota Commuter สี่ร้อยสี่สิบแปด คัน Toyota Yaris Hatchback สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คัน และ Toyota Yaris Ativ สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า คัน ส่วนรถยนต์ที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมมีดังต่อไปนี้นะครับ ยกตัวอย่างมา สี่ รุ่นก็ได้แก่ Toyota Vios สี่ร้อยหกสิบหก คัน Toyota Corolla Altis เจ็ดร้อยสอง คัน ขายดีขึ้น Toyota Camry สี่ร้อยหกสิบสอง คัน และ Toyota ซี เอช อาร์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คัน ก็ภาวนาว่าหวังว่าคงไม่เจอเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดรอบสอง จนต้องปิดเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่เช่นนั้นสภาวะเศรษฐกิจจะดำดิ่งไปมากกว่านี้แน่นอน หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ